กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกมนกฟีนิกซ์อีกแล้วนะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะ มาฮะ จัด bet เริ่มต้นไปที่ สองร้อย เลยแล้วกันนะ จัดไป ห้าสิบ หมุน เทอร์โบไปเลย ฝากเพื่อนที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้ย อ่าโหยดอกนี้นะ บิกไปที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะ เอาโอ้โห ผมยังไม่กดเทอร์โบนี่ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไม่รีบ ไม่รีบ อ่า ได้มาห้าสิบบาทนะฮะ ดอกนี้ อ่า มาดูกันนะว่าจะเข้า scatter บ่อยๆ เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะ อ่า ก้อนทองไปดิหกร้อย โอ้โห เมื่อกี้ถ้าก้อนทองมาช่องสองนะ อย่างสุด อ่า เอ้ย มาฮะ ไปต่อ จัดไปอีกห้าสิบหมุน อ่า โหย เข้าทุกดอกไปดี อ้าว จะไปอีกสองร้อย โหยมึง อ้าว ดอกนี้ไปจัดไปพันหก อืม จะไปอีกแปดร้อย จะไปอีกเก้าร้อยดิ อ้าว เก้าร้อยห้าสิบไป อ้าวโหย ดอกนี้ฮะ สองพันไปดิ อ่าจะไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อืมจะไปอีกสามพันครับ โอ้โห มาฮะห้าสิบหมุนเหมือนเดิม อ้าวสามพันไปครับดอกนี้ อ่าสามร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบไปดิเอาห้าสิบ เก้าร้อยไป อ่าโหยรอตั้งนานนะ กว่า scatter จะเข้าจัดไปฮะ free spin สิบสองครั้ง อืม คูณสามไปดิ อ่า สามร้อยนะ คูณหกอ่าจัดไป สามร้อยหกสิบบาท อืมจะไปอีกสองพันสี่คูณเก้าแล้วนะ โอ้โห อ่าสวยครับห้าร้อย มารอบสุดท้าย อ่าว้าวไปดิครับ โอเคได้ตั้งสามพันหกนะ อ้าวโหยเข้าอีกแล้วนะครับ จับไปฮะ free spin สิบสองครั้ง อ่ารอบนี้แบบว่าเพิ่มทีละสองแล้วนะตัวคูณ อืมคูณสิบสองไปดิ อ่าจะไปหกร้อย คูณสิบสี่แล้วเอ้ยโอ้โหดอกนี้ฮะ super mega win ไปที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะ เฮ้ย โอ้โห อืมจะไปเก้าร้อยคูณยี่สิบแล้ว อ่า super mega win ไปที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ เอาจะไปอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท โอ้โหดอกสุดท้ายว่าวนะเสียดาย โอเคได้ไปตั้งสามหมื่นสี่แล้วนะ มาฮะไปต่อ มาปรับ bet กันสักหน่อยนะ สี่ร้อยไป จัดไปสามสิบหมุน เอาโหยเข้าอีกแล้วนะ เฮ้เค รอบนี้แบบว่าตัวคูณเพิ่มทีละสองเหมือนเดิมนะ อ่า สวยครับ ดอกนี้ว่าไงโอ้โหย อ่าคูณแปดแล้วนะโอ้ย โอ้ยอยากได้ก้อนทองอ่ะเมื่อกี้ อ่าจะไปหนึ่งพันคูณสิบสองแล้วนะ เอาจะไปอีกสองพันสี่ อ่าพันหกไปดิ เหลือสามสี่ครั้งนะ เอาโหยดอกนี้นะ super mega win ไปที่สองหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทนะ เอ้ยจะไปอีกสองพันมาเหลือสองครั้ง อ่าสองพันหกร้อยสี่สิบดอกสุดท้ายยังไงอ่าได้ครับสองพันแปดแปดสิบบาทนะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด เฮ้ย แสนแล้วนะ แป๊บเดียวเองนะ มาฮะไปต่อปรับเป็ดกันเลย หนึ่งพันไปเลย อย่าไปหยอง โอ้ใจเย็นใจเย็นกดผิดนะ จัดไปสามสิบหมุนเหมือนเดิม อ้าว โอ้โห เริ่มเบานะ อ้าวได้อยู่ ได้น้อยไป มาฮะห้าสิบหมุนเหมือนเดิม อ่าดอกนี้หมื่นสามไปดิโอ้โห อืมพันแปดไป สองพันห้าไปดิ อุ้ย ยังไงครับเนี่ยอ่าดอกนี้หกพันเจ็ด อ้าวโหยมาว่ะ เปลี่ยนเป็นสิบสองครั้งเบ็ดหนึ่งพันนะ แบบแต่เสียดายว่าตัวคูณขึ้นทีละหนึ่งเองนะ อ่าดอกนี้หมื่นสองไป คูณหกแล้วนะ อ้าวได้อยู่พันแปด โอ้โห อ่าคูณสิบไปดิดอกนี้ เท่าไร super mega ไปที่ห้าหมื่นสามพัน อืม โอเคครับ ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรนะ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับ มีอยู่ว่าผมปั่นเบ็ดเท่าไหร่บ้าง และกด auto ห้าสิบ กี่ครั้ง ตอบถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ